สวัสดีครับ วันนี้มารับจ๊อบตัดหญ้าอีกแล้วครับผม ดูหญ้าก่อนก่อนตัดก่อนครับผมยาวมากเลยครับผม ดู โอ้ยาวจริงๆ หนาตึกเลย ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับวันนี้ แต่ก็จะสู้ครับผม สู้เพื่อเงินครับ <laughs> ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน เพราะเคยทำงานอยู่แต่ในห้องแอร์มาเจองานแบบนี้ก็ร้อนหน่อยครับผม แต่ก็สู้ครับ อยู่ในห้องแอร์จนชิน ต้องเจองานแบบนี้บ้างครับ ช่วงนี้เลือกงานไม่ได้ครับผม ตั้งแต่โควิดระบาด ต้องรับงานทุกอย่างครับผม สู้ๆครับ โอ้แต่หญ้าเยอะมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอนเสร็จรอบหนึ่งครับผม นี่เสร็จแล้วครับผม กำลังเก็บงานอยู่ครับ ฝากติดตามหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินด้วยครับผม กับทีมงานหนุ่มสุรินทร์เก็บกวาดกันแล้วครับผม
อืมยิ้มหน่อย
ดูโล่งสะอาดตาครับนึกว่าจะไม่เสร็จแล้ววันนี้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หญ้าเยอะมาก นี่ทีมงานหนุ่มสุรินทร์ครับผม วันนี้มากันสามคน <laughs> เดินสบายใจแล้วครับผม เสร็จงานแล้ว
ร้อนมาก
<laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม กับทีมงานหนุ่มสุรินทร์ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบพระคุณมากครับผม จะสู้ๆต่อไปครับผม นี่นั่งสบายใจแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตาม